สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องผู้แสผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้วทีมงานหอบศาสตร์ของสาวผู้ดีเถื่อนคนสวยแล้วก็รวยมากแล้วก็อีหลาน้อยน้องเนนาไข่จักจักจั่นนี่ล่ะค่ะเจอกันมื้อนี้กับเช้าวันพฤหัสเนาะค่ะเนาะหลังจากที่ทำความสะอาดสุอันสุอย่างแล้วบ่ว่าสิขัดห้องนงห้องน้ำปัดกวาดเช็ดถูร้านแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็เตรียมเปิดร้านละค่ะจ้าเอ๋ลูกสาวของแม่ <laughs> อีหลาน้อยค้านน้ำก้นแม่ค่ะ ร้านนี้ก็เป็นร้านของสาวผู้ดีเถื่อนเองนะคะเด้อก็พากันบ่ได้จ้างคนงานค่ะทำความสะอาดเองอะไรพอประหยัดได้ก็ประหยัดเนาะค่ะเนาะบรรยากาศมื้อนี้อึมครึมค่ะเป็นฝนตกเด้อค่ะตกมาตั้งแต่มื้อวานแล้วละเท่าปานนี้ล่ะพี่น้อง เป็นลมตึงตึงปึงเป็นอากาศอึมครึมอยู่เบิดมื้อเบิดเว็นเลยค่ะ หลังจากที่เปิดเตรียมเปิดร้านเปิดหยังแล้วก็ข้างในนั่นก็ต้มข้าวต้มไว้ท่าลูกเด้อค่ะ ช่วงนี้ก็สิเปิดฮีตเตอร์อยู่ในระดับสามเนาะค่ะเนาะฮีเตอร์อยู่ในร้านนี่ก็มีประมาณเกือบยี่สิบเครื่องพุ่นละค่ะก็ต้องเปิดเบิดทุกอันทุกอย่างเด้อค่ะพี่น้อง หลังจากที่เปิดร้านเปิดหยังแล้วก็มาป้อนข้าวลูกค่ะเป็นข้าวต้มไก่ค่ะ ต้มไก่ใส่บรอกโคลีใส่มันฝรั่งใส่ข้าวโพดใส่แครอทแล้วก็ใส่ถั่วลันเตาค่ะพี่น้องลูกสาวกินดีดีๆค่ะค่ะลูกแม่บอกกับป้าก่อนลูกลูกสาวเพิ่นกินดีค่ะค่ะ หลังจากที่กินข้าวกินหยังแล้วก็พาลูกออกมาเล่นล่ะค่ะพี่น้องคือเก่าล่ะค่ะ ลมแห้งค่ะลูก สวัสดีค่ะหรือยัง สวัสดีค่ะใช้ปะเต็มได้ลูก ปะเต็มเอ้ย ปะพายเอ้ยปะมีน คุณยายจูคุณยายแดงคุณยายลำพายคุณยายมาลี สวัสดีค่ะ เออ มื้อนี้บรรยากาศฝนอึมครึมก็เก่าล่ะค่ะลมแห้งแห้งพี่น้อง พาลูกออกมาเลาะซื่อๆนี่ล่ะค่ะพ่อนางอันนี่นอนหลับ โอ้ให้แม่โอ้ยแม่ก็คัดแต่เว้าแงบๆลูกก็จะเอาให้แม่ก็บ่เห็นเอามาให้แม่ไหมลูกนกมัน ขอบคุณค่ะดังค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เอามาให้แม่ขอบคุณมากๆนะคะ <laughs> อีหล่าพ่อหนาวติลูกอีแม่จนสะบั้นแล้วนี่ ลมแห้งคักอีหลีเด้อค่ะพุ่นน่ะยอดหญ้าปิวเบิ่นๆอยู่พุ่น ยางมาหาแม่ติล่ะยางมาลูกคนเก่งยางมา หล่าคนเก่งยางมาเร็ว นั่นนั่นนั่นน่ะ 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 นั่นน่ะ พุ่นรถไฟอะลูกเห็นรถไฟบ่พุ่นพุ่นพุ่นอยู่ข้างร้านคือเก่าล่ะค่ะนี่ ไม่ได้ไปไกลดอก ตึ๊ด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 เดี๋ยวตึ๊ดตึ๊ด เห็นเจ้าของบ่เนี่ยฮัลโหลลูกฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล เห็นเจ้าของบ่ลูกนั่น มาเร็วมาเร็ววันนี้หนาว จ้ายางไปพุ่นแล้วยางไปเบิ่งเจ้าของบ่ยางไปมา มาเร็วยางมาลูก ยางมาเลย come to mama come <laughs> โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ยิ้มหวานมั้ง สวัสดีค่ะ อะไรน้องๆได้ด้วยนะเด้อนี่หนาวคักจ้ามื้อนี้ มันก็เป็นหนาวหนาวเอ็นว่าเต็มแล้ว <laughs> ไปย่างกับคืนแล้วจะไปใส่ลูก จะไปเล่นสนามหญ้าที่มันเปียกลูกไปว่าได้ดอก แม่ไปแล้วเด้อบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs> เบิ่งอีพ่อซ่องอยู่หน้ากลางเห็นบ่น่ะฮะเห็นอีพ่อพ่อบ่ลูก ป้าป้า โอ้ยหนาว บ๊ายบาย บ๊ายบายย่างไปหากี่ล่ะ ย่างไปหาแล้วย่างไปหา
I've seen a lot of change,
อีแม่อยู่ทางนี้ลู ก
been through a lot of pain.
เนรีนะ
Some things are not the same
ฮัลโหล
as they were a year ago. But all will be okay.
เย็นขึ้น
I move on each and every day.
ค่ะ
The past is where it stays, way back a year ago.
I've changed for the better.
คลิปนี้ อี พี นี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะก็มาเล่นบ่ไกลดอกค่ะ มาเล่นอยู่ข้างๆร้านล่ะค่ะพี่น้องย่างก็บ่ถึงยี่สิบเก้าดอกค่ะพาลูกออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์เนาะค่ะเนาะ
กินนะ
ตรงนั้นล่ะค่ะร้านตรงหลังนั่นเหลืองๆนั่นล่ะค่ะหลังคาสีแดงนั่นล่ะ หลังจากลูกหลับก็อีแม่ก็สิมาหลอยตำอันกุ้งสดกินค่ะพี่น้องแซ่บแซ่บค่ะน้ำปลาแดกข่อยนัวก็ยังน้ำปลาแดกปรุงเองต้มเองนั่นล่ะค่ะตำแครอทกุ้งสดค่ะแซ่บจนเทวดาเพิ่นสิได้ลงมากินนำคือเก่าล่ะค่ะ เอ้าคลิปนี้ อี พี นี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจดูแลรักษาสุขภาพเจ้าของเด้อค่ะ
I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but